เออเอาดิพี่มาเป็นแกล้งหนึ่งหนึ่ง มาดิไอหัวชมพู มึงเหรอ
แหลมอีกแล้วเว้ย
มึงเหรอ
มึงแหลม มึงแหลมหมอฮะ มึงแหลมหมอ
ไอ้เหี้ยแม่งมันก็แอบแทงเรากลับเว้ย พี่ครับหลบนะครับผมหนึ่งหนึ่งก็อยู่ครับพี่ครับ พี่ครับ ตาเด่นเหรอ
อย่า
หลบนะครับผมหนึ่งหนึ่งก็อยู่ครับ พี่ลิพี่ลีโอเร็วๆพี่เร็ว
เฮ้ยสวนสวนสวนแล้ว
เออไอสัตว์
ๆเออ
ตาย
ไอ้ตะเด ตะเด่นแหลมเว้ยตะเด่นแกแหลมเว้ยดูดิแก
โอ้ตาเล่น
แกแกอยากเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเว้ยตะเด่นอ่ะ
เออ ไม่ชอบด้วยไม่ชอบด้วยพวกขี่ม้าค่ะ
แกจะจะเป็นให้ได้เลย แกจะเป็นให้ได้ดิพระเอกในซีรีส์อ่ะในนิยายอ่ะ
โอ้ แกปิงสูงและแกเป็นพระเอกนะแกแกปิงสูงและแกฟอร์มเป็นพระเอกนะ
แกจะเป็นให้
ปิงก็
เออ
ได้เลยดิ
มาเถอะ
ใช่ใช่
แกจะเป็นให้ได้ดิ
กูจะเป็นพระเอกขี่ม้าดำ
มาพี่ลีโอพี่ลีโอเร็วๆพี่ลีโอ
เนี่ย
หลบนะครับพี่ผมหนึ่งหนึ่งก็ยังครับหลบนะครับ
หนึ่งหนึ่งเหี้ยอะไรมันอยู่ไกลมึงจัดเลยกูไอ้
ไอ้เหี้ยเติ้ลเหี้ยเติ้ลวิ่งแบบมุ่งจัดอ่ะว่ามันต้องมีโดนบ้างแหละเติ้ลเออมันเห็นเลขเติ้ล
เร็วนะ หนึ่งมาดิ มีประเด็นก็อยู่ครับพี่เคลียร์ใจกันอยู่ครับ
นี่มันหยุดมันหยุด
ไอ้เติ้ลแหลมชิบหายเลยเว้ย
มึงโดนมึงควรจะโดน
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ มาดิโดนก็ซื้อใหม่
รวยเนาะ
ไม่ด้วยหรอก อุ้ย
นี่ไงไปก่อนเลย
อุ้ยพี่อยากเอาอีกว่ะอยากโดนอยากเอาอีกเอ้ยไอไอชุดดำพี่ไอชุดดำ เปลี่ยนเป้าหมาย
<laughs> แหลมเว้ย
เปลี่ยนเป้าหมายเลยเลยเลย
แหลมเมืองเด่นเด่นเมืองดาว
โหล
เด็กเหี้ย
โหลไอหัวชมพูมานี่ดิไอสัตว์มึงมึงตีกูทำไม
เอาแหลม แหลม
มึงแหลมหมอ มึงเหรอ อุ้ยพี่ครับหลบนะครับพี่
ลำค้างผมลำค้าง
อุ้ยขอโทษครับ ลำค้างครับอุ้ยพี่พี่พี่
เอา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 แทงผมไหมเนี่ยเอา
ไอ้โดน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 
ผมหนึ่งหนึ่งกันอยู่พี่
เอาเอามันเนี่ยมันนี่มันแทงกูแล้วมันแทงกูแล้ว
ก็มาแทงผมไม่หยุดเลยตีผมไม่หยุดเลยเนี่ย
เอ้าผมหนึ่งหนึ่งกันอยู่ไงขอโทษได้ไหมครับ
มาเอากับผมปะล่ะ
เอาไหมล่ะ
เอาแทงเอาแทงผมไหมเนี่ย
ส่งมาดิ
มาดิ ไม่อย่างกากอะ
เฮ้ยผู้หญิงตามไปเฉยๆผู้หญิงตามไป
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งดีสองหนึ่งทำไมอ่ะ
เอาคุณคุณมาแทงผมทำไมอ่ะผมงงอ่ะ
ตอรี่
ผมกันอยู่แล้วมาแทงผมทำไม
ค่าได้ค่าได้อุ้มไปสภาเลยอุ้มไปสภาเลย
งั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีแม่งคนเดียวกูไม่ได้ยินใหม่นะเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้มไปสภาอุ้มไปสภาอุ้มไปสภาเอาแม่งดิไอ้เหี้ย แหลมเว้ย
ไอ้
คนเดียวเนี่ย
ผมหนึ่งหนึ่งกันอยู่เว้ยผมหนึ่งหนึ่งกันอยู่
เจอ มันไม่ใช่ห้องหนึ่งหนึ่งครับ
เอา
อย่างเออ
เอาก็กูจะหนึ่งหนึ่งกูเคลียร์ใจกันครับทำไมหรอกูเคลียร์ใจ
หนึ่งหนึ่งไง
ทำไม มีอาการ แหลมจนได้เรื่อง
เด่นเมืองดาวดาวเมืองดองดาวติ๊กต็อกเลยตอนเนี้ย ไอ้ไอ้เสื้อแดงโดนกูไปสองโป๊ก
อะไร
<laughs>
ไอ้เสื้อแดงโดนกูไปสองโป๊กอะ
คนอื่นกูได้ยินหมดเลยมีเสียงแม่งไม่ได้ยินเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่พี่เว้ย พี่ผมจะหนึ่งหนึ่งเว้ย
ใกล้
ผมจะหนึ่งหนึ่งกับเสื้อชมพูพี่ ไอ้หัว
หัวชมพู
ผมจะหนึ่งหนึ่งกับไอ้ไอ้หัวชมพูพี่
อ้าวตีกูอีกกูแจ้งนะ
เอ้าอะไรอ่ะพี่
ตังเปล่ามีมีตังซื้อใหม่เปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีก็เงียบไป
<laughs> ไม่มีครับ
มีตังปลดเปล่า
หนึ่งหนึ่ง
มีตังปลดก็ไปไกลอ้าวยังนะกูแจ้งนะ
อะไรครับแจ้งดิครับผมผมอัดโอเวอร์เลย์โอเวอร์เลย์ไว้นะคุณมาตีผมก่อนนะ
ใช่ครับใช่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 
อะไรครับ มีโอเลี้ยงแต่แรกอ่ะ
ผมก็มีเหมือนกันผมตี
ก็เอาสิเอาสิ
ลงห้องไหมลงห้องไหม
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
ไม่ลงห้องไหม
แล้วแต่แล้วแต่
เอ้าโอ้โห
ไว้ก่อน
อันนี้นี่นี่นี่คนนี้ตาเด่นเนี่ย
แหลมอีกแล้วเว้ย
ตัวครับพี่ผมบูทลงพี่
มันเอาจริงกันน่ะ
ลงพี่
เป็นเว็บแปลกทีทีเดี๋ยวกูโดน เดี๋ยวค่อยเข้าไปใหม่
กูหลบเฮียอะไร
เอ้ยพี่มันเลือนนะมันไล่ตีเข้าไปทั่วเลยเนี่ย
อะไร อันนี้รู้จักกัน แหลมเว้ยเสียกเว้ยชอบเสียกเว้ย
ใคร
ไอหูดำเว้ยอะไรอันนี้
มันบอกว่า
อันนี้รู้จักกันครับไม่เชื่อถามดูครับ อย่าครับอย่าอย่าแหลมครับ อย่ามีอย่าอย่าอย่ามีบทครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตะเด่นแกพูดบอกใครหนุ่มไม่รู้จักนี่
อะไรอะไรอ่ะไม่รู้จักอ่ะ
นั่นไงว่าละ
ไม่รู้จักอ่ะใครไม่รู้
อะไรนะพี่
อ่ะแกแหลมเว้ยตะเด่นนะ
ดูเว้ย ดูเว้ยฟอร์มไม่รู้จัก
อยากเป็นพระเอกขี่ไม้ขาว
ขี่ไม้ขาว
เอาดูเว้ยมันตีมันตีพี่นะ
เยี่ยไม้
ขี่ไม้
ขี่ไม้เฉย
เออขี่ไม้ขาวเว้ย ขี่ไม้ขาว
ไปแล้วครับไปแล้ว
คืออะไรตะเด่นตะเด่น